สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นจะชวนเพื่อนๆค่ะ มาทำของกินเล่นเพลินๆค่ะ ที่เพลินจริงๆค่ะ ถ้าไม่ห้ามใจเนี่ยหมดได้ค่ะ นั่นคือป๊อปคอร์นคาราเมล ว้าว น่ากินมากเลยนะคะ คือถามทำยากไหมจริงๆมันทำไม่ยากหรอกค่ะนะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าทำเสร็จแล้วรับรองว่า อร่อยแน่นอน ไม่เชื่อใช่ไหม ไม่เชื่อใช่ไหม อืม สูตรนี้นะคะ หวานน้อยนะคะ แล้วก็หอมแบบนัวๆนะคะ ไม่ไม่หวานแหลม แล้วก็กลิ่นเนี่ยจะหอมมากนะคะ ก็ ถ้าอยากจะฟินอยากจะอร่อยแล้วก็ไปเริ่มทำกันเลยจ้ะ เรามาเริ่มทำป๊อปคอร์นคาราเมลกันนะคะ ก็ก่อนอื่นเราก็จะต้องป๊อปตัว ป๊อปคอร์นก่อนเนาะ ก็คือข้าวโพดนะคะ วันนี้นุ่นใช้ เม็ดข้าวโพดนะคะ เป็นแบบ mushroom นะคะ mushroom ก็คือแบบที่เหมือน garlic นะคะ ก็คือหัวเห็ดนั่นเองนะคะ หาซื้อได้ตามเดี๋ยวนี้มีตามห้างมีแล้วนะคะ ยี่ห้อ นี้ก็ได้ Heritage นะคะ หรือยี่ห้ออื่นๆก็ได้ค่ะ ซื้อตามร้านขายอุปกรณ์เบเกอรี่ก็มีนะคะ แล้วก็ วิธีการป๊อปตัว mushroom นะคะ มันจะต้องป๊อปในน้ำมันที่ร้อนจัดและไฟแรงนะคะ แล้วก็อ่ะต่อไปแล้วก็ จะต้องมีกระทะนะคะ แล้วก็ฝาปิดด้วยนะ ต้องมีกระกระทะที่ใช้นะคะ จะต้องมีฝาปิดด้วย เพราะว่าเดี๋ยว เวลาพอป๊อปอะค่ะ เราก็จะต้องปิดฝานะคะ อ่าจะใช้กระทะใช้หม้ออะไรก็ได้นะคะ ให้ใบใหญ่หน่อยนะ ไม่ใช่แบบว่า เอ่อทำนิดเดียวเลย แบบว่าเอาเล็กๆ มันป๊อปออกมาแล้วมันได้เยอะมากเลยนะคะ อ่ะ เปิดไฟค่ะ แรงสุดๆไปเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนร้อนแบบควันขึ้นเลยนะคะ รอไปเลยค่ะ เปิดไฟแรงรอน้ำมันร้อนแบบควันขึ้นเลยจ้า ตอนนี้นะคะ น้ำมันของนุ่นก็ร้อนแล้วนะคะ ก็ควันก็ขึ้นแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เม็ดข้าวโพดเราลงไปนะคะ คนเล็กน้อยนะคะ อ่า มันป๊อกแล้ว อ่าแล้วเราก็ปิดฝา ต้องรีบปิดนะคะ มัน มันป๊อบแล้วนะ เพราะว่าน้ำมันมันร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ปิดฝารอให้มันป๊อปของมันไปเรื่อยๆเลยค่ะ อืม มาอย่างรวดเร็ว ถามว่าต้องเขย่าไหม ก็ไม่ต้องเขย่าบ่อยก็ได้ค่ะ เขย่าแบบไม่ สามสี่ครั้งก็พอ ว้าว เสียงอะไรช่างไพเราะขนาดนี้ <laughs> ชอบชอบฟังเวลามันป๊อปปุ๊บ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  รู้สึกสะใจ อ่า พอมันเงียบแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟ มันก็จะมีความร้อนอยู่นะคะ เม็ดที่ยังไม่ป๊อปมันก็จะป๊อปขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราเปิดไฟไปรอไปนานๆเนี่ย บางทีมันจะไหม้ได้นะคะ โอเค มั่นใจว่าเงียบสนิทแล้วนะคะ เราก็จะเปิดฝากัน สาม สอง หนึ่ง ว้าว เราก็มาดูกันนะคะ ว่ามันมัชรูมไหม ก็ค่อนข้างมัชรูมนะ อืม อืม กลมดิก น่ารัก <laughs> บางยี่ห้อค่ะ เขาผสม ผสมทั้ง butterfly ผสมทั้ง mushroom มันก็จะออกมาแบบกลมบ้างไม่กลมบ้างนะคะ โอเค เราก็จะพักตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราไปทำคาราเมลกันจ้า ต่อไปนะคะ เราจะมาทำคาราเมลกันค่ะ ก่อนทำคาราเมลนะคะ นุ่นก็อุ่นเตาอบนะคะ ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ไฟบนล่าง จะเปิดหรือไม่เปิดพัดลมก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เตาอบใครเตาอบมันนะคะ แล้วก็เราจะมาทำคาราเมลค่ะ เริ่มจาก อันนี้น้ำตาลทรายนะคะ เป็นน้ำตาลทรายสีทองนะคะ หรือใครจะใช้แบบนุ่นก็ได้เป็นน้ำตาลทรายเคลือบคาราเมลแบบนี้นะคะ นุ่นใช้ของ มิตรผลโกนะคะ หรือใครจะใช้น้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ค่ะ นุ่นชอบใช้อันนี้เพราะว่าเขามีกลิ่นคาราเมลอยู่แล้วอะ แล้วแบบมันหอมอะ อืม แล้วก็ น้ำเปล่าค่ะ ใส่ลงไป ไม่ต้องคนนะคะ แค่แบบเอียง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 ให้เขาแบบ ซึมซับน้ำก็พอ อ่า แล้วก็และอันนี้ค่ะ น้ำเชื่อมข้าวโพดนะคะ หรือ corn syrup นะคะ ใส่ลงไปเลย นะคะ อันนี้อ่าใครไม่มีใช้แบะแซได้ ถ้าใช้แบะแซก็ ใส่ครึ่งหนึ่งนะคะของ corn syrup นะคะ หรือหาไม่ได้จริงๆ ก็น้ำผึ้งก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณสมบัติมันไม่เหมือนกันนะเนาะ ที่เราใส่ลงไปเนี่ย เรากันการตกผลึกของน้ำตาลค่ะ เวลาเรา เอ่อ เราตั้งไปจนถึงจุดหนึ่งอะค่ะ แล้วพอ แล้วพอเราไปคนหรืออะไรเงี้ย มันจะตกผลึกได้นะคะ หรือเวลาเราทำเสร็จแล้ว เราคลุกเสร็จแล้วเราไปอบอะ แล้วเราเอาออกมาคนมันก็ตกผลึกได้เหมือนกันนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้เพื่อป้องกัน นุ่นใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ อันนี้ของเกาหลีนะ คนนี้ถูกมาก เจ็ดร้อย มิลลิลิตร นะ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ก็หรือ แบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ถ้า บางคลิปนุ่นก็ใช้อันนี้นะคะ อันนี้จะแพงหน่อยค่ะ สองร้อยกว่าบาทนะคะ แต่อันเนี้ยเขาจะมีกลิ่นวานิลาด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆอ่ะยี่ห้อไหนก็ได้ขอแค่เป็นเนี่ยค่ะ light light corn syrup แค่นี้ก็พอ ขอให้เป็นสีขาวๆนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราเปิดไฟค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เปิดไฟกลางนะคะ ปล่อยให้เขาเดือดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาที นะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวน้ำตาลของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะปล่อยให้เขาเดือดไปประมาณสัก สี่ นาทีนะคะ ก็ระหว่างนี้นะคะ เอา วิปปิ้งครีมนะคะ ไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ให้อุ่นๆหรือร้อนเลยก็ได้นะคะ พักไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในน้ำตาลของเรานะคะ ซึ่ง อุณหภูมิมันควรจะพอๆกัน ไม่งั้นมันจะฟู่นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นุ่นก็ปล่อยเขาเดือดมาประมาณสัก สามนาทีนะคะ สักสามนาทีก็พอค่ะ สีน่าจะยัง แบบอ่อนๆอยู่ไม่เข้มมากนะคะ แล้วก็เราจะปิดไฟค่ะ แล้วก็ใส่วิปปิ้งครีมลงไป ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้ามันฟู่ก็รีบคนนะคะ ใส่ลงไปเลย แต่ว่าถ้าเราอุ่นมาค่ะ มันก็จะไม่ค่อยฟู่หรอก เพราะว่าอุณหภูมิมันพอๆกัน อ่า รีบคนนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เนยนะคะ อันนี้เนยเค็มนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้ละลายนะคะ ถ้าสมมติว่า เราใส่วิปปิ้งครีมเย็นๆนะคะ ลงไป มันก็จะเป็นก้อนใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรตั้งไฟได้นะ เปิดไฟตั้งไฟได้ค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ถ้าเนี่ยใส่เนยไปแล้วเนยไม่ละลายก็ตั้งไฟได้ค่ะ อ่า ก็ได้แล้วก็ปิดไฟนะคะ ก็เมื่อกี้นุ่นเปิดไฟนะคะ เพื่อคนให้เนยละลายเนาะ อ่า แล้วก็จะใส่ เบกกิ้งโซดานะคะ กลิ่นวานิลา แล้วก็เกลือค่ะใส่ลงไป นุ่นใช้เนย เค็มนะคะก็เลยใส่เกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาถ้าใครใช้ เนยจืดใช้เกลือหนึ่งส่วนสองช้อนชาได้เลยนะคะหรือจะใช้เท่ากันก็ได้ อ่ะเราใส่เบกกิ้งโซดาไปแล้วนะคะ คาราเมลของเราจะเป็นฟองฟอดอย่างนี้คือเรื่องปกตินะ แล้วก็คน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 ค่ะ เบกกิ้งโซดาจะช่วยให้คาราเมลนะคะเคลือบกับตัวป๊อปคอร์นของเราแล้วเนี่ยเวลาไปอบมันจะกรอบแล้วก็ตัวคาราเมลของเราจะเนียน อ่า โอเคเรียบร้อยนะคะตอนนี้ห้ามชิมห้ามเอานิ้วจิ้มห้ามทุกสรรพสิ่งนะคะ รอนิ้วขาดนะคะ <laughs> รอนิ้วขาดโอเคเราจะพักไว้ก่อนนะคะ อ่าเราจะมาจัดการกับป๊อปคอร์นของเรานะคะ ใครจะเทใส่เลยก็ได้แต่ว่าเอ่อนุ่นจะใช้วิธีการหยิบลงไปอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีบางบางจุดที่ไม่แตกอะค่ะ เราก็จะไม่เสี่ยงที่จะเอาลงไปเพราะว่าเดี๋ยวเวลากินแล้วโดนฟันเผลอเคี้ยวไปฟันแตกนี่งานงานใหญ่นะคะ อ่า เราก็เลือกที่แบบเฉพาะที่มันแตกนะคะ ใส่ลงไป โอเค ต่อไปนะคะเราจะมา เคลือบคาราเมลกันนะคะ อ๋อลืมลืมใส่ถั่ว <laughs> ใส่ถั่วลงไปนะคะข้างบน จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะอันนี้ตามชอบนะ อ่ะ แล้วเราก็เทคาราเมลลงไปค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากัน คาราเมลอันนี้เราจะใส่ไม่หมดหรือใส่หมดก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่นะใครกลัวหวานเกินไปจะใส่ไม่หมดก็ได้นะคะ แต่ว่าสูตรหนึ่งมันก็มันจะพอดีแล้ว อ่าก็จะได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเทใส่ถาดแล้วก็เอาเข้าอบนะคะ ก็จริงๆใส่ถาดก็คือไม่ต้องแน่นเกินไปนะคะ ให้พอเกลี่ยได้แบบหมด อย่าแบบอุ้ยเหลือนูนเยอะอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะ เสร็จแล้วนุ่นก็จะเอาเข้าอบค่ะที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ นาที แต่ว่าเราจะเอาออกมาคนทุกๆ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเข้าอบกันจ้า อ่านะคะนุ่นก็จะเอาเข้าอบนะคะ เราจะอบเพื่อให้สีเขาเข้มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็กรอบด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวพอครบ สิบห้า นาทีแล้วเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาคนรอบแรกกันนะคะ ใครจะยกไปคนที่โต๊ะก็ได้ หรือจะเปิดมา แล้วก็คนคนคนแล้วก็ใส่กลับเข้าไปก็ได้นะคะ คาราเมลของเรานะคะ ก็จะ ฟูฟ่องเป็นยองใย นะคะ เราก็จะคนค่ะ คนเพื่อให้เขาเคลือบกันทั่ว นะคะ แล้วก็กระจายความร้อนกันนะ สีคาราเมลจะเข้มขึ้นนะคะ มันจะดูน่ากินขึ้น จากตอนแรกจะสีอ่อนๆใช่ไหม สีมันก็จะค่อยๆเข้มขึ้นนะคะ คาราเมลก็จะซึมจะเกาะไปที่ตัวป๊อปคอร์นเรามากขึ้น พอเราคนจนทั่วนะคะ คนจนคาราเมลเกาะกันโอเคแล้ว นะคะ เราก็แผ่เหมือนเดิม แล้วก็เข้าอบนะคะ อีกสิบห้านาทีแล้วก็คน ทำอย่างเงี้ยค่ะ วนไป สี่รอบ โอเค เดี๋ยวนุ่นจะอบแล้วก็คนอบแล้วคนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนที่ครบหนึ่งชั่วโมงจ้า ป๊อปคอร์นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขออภัยที่เปลี่ยนถาดนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนเตา ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ถาดนี้นะคะ พออุ้ยพอรอบสุดท้ายเนี่ย เราคนคนคน คน เปิดพัดลมด้วยก็ได้ค่ะ คนจนเขามีเสียงแกรกแกรกคือเสียงความกรอบ เนี่ยได้ยินไหมคะ คนจนมันเป็นเสียงแบบนี้ อ่ะ เราต้องรีบคนนะคะพอเอาออกมาเพราะว่าไม่งั้นมันจะติดกันเป็นก้อน ถ้ามันยังร้อนอยู่อ่ะเรายังพอที่จะ เอ่อแซะให้มันออกจากกันได้นะคะ อืม เห็นไหมได้ยิน ตอนนี้ก็เป่าแอร์นะคะมันก็เลย กรอบเร็ว อ่า เราก็พอมันกรอบแล้วนะคะเราก็จะพักให้หายร้อนนะคะให้เย็นสนิทนะ แล้วก็ ซึ่งเราจะต้องคนไปก่อนนะคะตอนนี้คนให้เขากรอบให้ทั่วก่อนนะ แล้วค่อยพักนะคะ อ่า อันนี้นะคะสามารถเก็บใส่ กล่องปิดสนิทนะคะได้เป็นเดือนเลยนะ ถ้าใครทำขายใส่ถุงนะคะก็ควรใส่ ที่ดูดความชื้นด้วยนะคะซิลิก้าเจลลงไปในถุงด้วยนะ อ่าโอเคค่ะ ป๊อปคอร์นคาราเมลเสร็จแล้วค่ะ น่าทานมากนะคะกรุบกรอบมากนะคะก็ถ้าใครนะคะชอบทานป๊อปคอร์นคาราเมลนะคะก็อย่าลืมลองทำกันนะคะทำไม่ยากเนาะถ้าทำแล้วอย่าลืมเอามาอวดกันบ้างนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย กรอบมากนะคะ อืมอร่อย